ต้องค่ะ
นะครับก่อนจากกันนะที่สัญญากันไว้นะตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะมี Timeline นะฮะตลอดระยะเวลาเหตุการณ์ตั้งแต่ก่อนคลอดนะฮะระหว่างคลอดแล้วก็หลังคลอดด้วยเนาะ
ค่ะ ใช
นะครับสำห่รับน้องเรียกว่าเป็นโอ้โหเป็นที่รักนะฮะของใครๆหลายคนโดยเฉพาะพวกเรา True Inside ด้วย
ไอมิจังของพี่
ครับผม
นี่บอกให้เรียกพี่แล้วด้วย
<laughs> เดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับ
เตรียมความพร้อมไว้ก่อนเห็นคนคลอดแล้วแบบคือคลอดจริงๆเลยเหรอโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอฉันจะทำได้ไหมเนี่ย
ส่วน คือผมตั้งใจไว้แล้วนะว่าถ้าน้องคลอดมาผมจะร้อง Happy Birthday ให้เขาแบบสดๆเลย Happy Birthday to you
บอกเลยนะคะว่าไม่มีอะไรก็ได้แต่ห้ามไม่มีคิ้วและอายไลเนอร์
ถูกต้อง นี่บอกผมตั้งแต่เมื่อวานนะเธอถ้ายังไงฉันจะคลอดอ่ะเธออย่าลืมนะอายไลเนอร์หรือว่าคิ้วเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าออมเป็นคนที่ไม่มีคิ้วครับคุณผู้ชมครับหรือว่าออกทีวี
ฉันไปสักไม่ทันฉันพูดจริง
นะ ออมมี่ครับอยู่หน้ากระจกตั้งแต่ 6:30 นนั่งวาดคิ้วเลยมาถึงปั๊บคิ้วเป๊ะหน้ามา
ไม่กลัวเดี๋ยวลูกจะแบบนี่ไง
ลูกตกใจ
แม่ ไปบวชมาก่อนหรือเปล่าตอนถ่ายรูป
ไม่แต่ถ้าผมมีเครื่องปั๊มนมไง
ใส่ถ่าน อัตโนมัติ
ลืมไปแล้วอ่ะรสชาติน้ำนมของรสชาติน้ำนมเป็นยังไงไงก็เลยอยากจะลองชิมน้ำนมเนี่ยของไอมิจังบ้าง
เดี๋ยวเทแบ่งให้นะ
<laughs> เพราะเขาบอกว่าเด็กดื่มนมแม่จะแข็งแรงถ้าสามีได้ดื่มนมแม่เนี่ยสามีก็ยิ่งจะแข็งแรงมาก นี่จริงๆทฤษฎีนี้จริงๆจริงๆดื่ม2แก้วนี่คือโอ้ฟิต3เดือน
เอาทฤษฎีนี้มาจากไหน
คลอดหนูออกมาแล้วนะ เนี่ย หมอม้าคลอดหนูออกมาแล้ว ไอมิจังทุกคนจะได้เห็นหน้าเธอแล้วนะ จะได้เห็นหน้าเธอกันแล้วจะได้เห็นหน้าเอ้ยเสียงไอมิจังเว้ย เสียงไอมิจังมาแล้ว ไอมิจัง คลอดแล้วอ่ะแต่ผมดกดำเหมือนออมมี่เลยอ่ะ ให้แม่เข้าไปก่อน แม่ถ่าย เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นแล้วหมอม้าเข้าไปดูหลาน
ชัดมากลูกเธอ
ร้องไห้จนหน้าแดงเลยอ่ะ หนักเท่าไหร่หมอมี ฝากถึง แฟนๆ True Inside นะครับที่เป็นกำลังใจลุ้นทั้งในรายการ True Inside ลุ้นทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆขอบคุณจริงๆครับที่ส่งกำลังใจมานะครับแล้วก็ขอบคุณพิธีกรทุกคนด้วยนะครับพี่ๆพิธีกร True Inside ทุกคนที่ลุ้นว่าหลานคนแรกเลยเพราะเจ๊หญิงแต่งงานแต่ก็ยังไม่มีลูกฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหลานคนแรกของ True Inside นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอุ้มเข้าไป ให้คุณแม่นะเขาเนี่ยอุ้มเข้าไปให้ดูที่สตู True Inside เลยครับ
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย ถ้าเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวทุกข์ใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา และฉันจะ
ค่ะแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะปลื้มปริ่มกันทุกคนเลย
ครับผมนะฮะก็
พ่อโด่งอ่ะ
เพลงถือว่าเหมาะสมมากๆเธอคือของขวัญจริงๆนะ
ซึ้งเนาะ ใช่แล้วค่ะพ่อโด่งค่ะลืมน้องเวลาของพี่แพรไปเอ้ยพี่แพรใช่แล้วพี่แพรปารวีของเราน้องวิ่งได้แล้วไง
เออนะฮะ ครับ เดี๋ยวรอเวลานะเดี๋ยวรอให้น้องแข็งแรงนิดนึงนะฮะ
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะไปหาน้องกัน
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ลูกไปเยี่ยมพรุ่งนี้ไปเจอน้องไอมิจังนะคะ
เออ ครับผมนะ นะครับ
อ่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าโซอินไซด์ยังมีข่าวคราวให้ได้อัปเดตกันนะคะเป็นเรื่องราวความรักของซอลลี่วง FX ค่ะ